Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบกลุ่มและระบบ ไอ ดี Pass ใช้บริการได้ สอง ช่องทาง ได้ทั้งที่แฟนเพจและเว็บไซต์ ทางแฟนเพจเพียงแค่ทักข้อความเลือกบริการที่เราต้องการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเติม Robux ซื้อไอเทมต่างๆในแบบ Blox Fruits เติมเพชรในแบบ All Star หรือทางเว็บไซต์ marubuckshop ดอท คอม ให้เราสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบเติมเงิน เลือกบริการที่มีอยู่ให้เลือกมากมายได้เลย ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของฟีด จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox แบบกาวพีชนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มผลปีศาจนะครับ แจกผู้เล่นใหม่นะครับผม ห้าสิบ ผลเนอะก็ตีเป็นเงินก็ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรบ้างนะ โอ้โห โอ้ โอ้โห เจอสึนามิเข้าไปท่านผู้ชม ชึบ ก็เดี๋ยวผมจะสุ่มนะครับผมเซิร์ฟละสิบผลนะท่านผู้ชม ชึบชึบ ก็เซิร์ฟนี้นะครับ มีผู้เล่นใหม่แบบเยอะมากเลยท่านผู้ชม ชึบ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปแจกที่เกาะเริ่มต้นนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มกันก่อนเนอะสิบผลนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ สิบผลนะครับผม หมดไปห้าล้านใช่ไหม โอเค ถูกต้องนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมได้ผลอะไรบ้างนะครับ อ่า มีผลล่องหน อ่า ผลยาง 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 ผลได้ ผลล่องหน ผลสายฟ้า ผลล่องหน แล้วก็ผลยางนะครับผม ผลยางเยอะมากเลยท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวเราเอาผลปีศาจไปแจกที่เกาะแรกกันดีกว่านะครับ โอ้ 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 เด็กใหม่ก็มีโยรุกันแล้วนะครับผม แต่ที่นี่เขา safe zone นะ safe zone นะครับผม โอ้ยโอ้ยเถื่อน เถื่อน ยังเถื่อน โกอะไรของเขาเนี่ย ชึบ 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 นู่นตรงนู้นเกาะแรกนะครับ ชึบ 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 ไม่รู้เกาะแรกเป็น safe zone หรือเปล่านะ ชึบ ชึบ โอ้ มีผลสายฟ้ากันด้วย เอาผลยางไปโยนใส่เลยท่านผู้ชม จังหวะนี้ เอา <laughs> เอาไหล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  ไหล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 เฮ้ยจะเสียฟรีไม่ได้นะ จะเสียฟรีไม่ได้นะผลปีศาจของเราเนี่ยครับผม นี่ <laughs> อย่างเยอะ อย่างเยอะ เอาไป เอาไป โอ้ย นี่นี่นี่มีผลได้ มีผลได้ เอาวันนี้ไป นี่เอาผลนี้ไปผลได้นี่ อ๋อก็ใช้ผลยางอยู่ <laughs> โยนโยนโยน มีผลสายฟ้า เอ้ย นี่ผลนี้ดีกว่า ผลสายฟ้าดีกว่านะครับ ตอนนี้เขาใช้ผลยางอยู่ไง แจกผลสายฟ้าให้นะครับ งอ เท่เลยทีเดียว เท่เลยทีเดียว ผลล่องหนก็ โยนใส่ ผลยางก็ โยนใส่ท่านผู้ชม อย่างรวยอะอย่างรวยนี่ครับผม เหลืออีกสองผล โอ้ยโดนฮาคิราชัน โดนฮาคิราชัน คิดว่ามีคนเดียวเหรอ คิดว่ามีคนเดียวเหรอฮะฮะ <laughs> คิดว่ามีคนเดียวเหรอฮะ โอ้ยโดนสึนามิตาย เอาเกาะแรกไม่ได้ safe zone เลยท่านผู้ชม โอ้เสียหมดเสียหมดนะครับ โอ้ ขนาดมีเลือดตั้ง สามพันท่านผู้ชม โอ้โห มาเดี๋ยวผมอัพเลือดอย่างเดียวดีกว่าเนาะ ชึบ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  เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมต้องย้ายเซิร์ฟ เดี๋ยวขอย้ายเซิร์ฟก่อนละกันนะครับ อืม แล้วก็ไปแจกผู้เล่นอีกเซิร์ฟหนึ่งเอ้ยตกน้ำ ตกน้ำ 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 โอ้ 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 โอเค เดี๋ยวขอย้ายเซิร์ฟนะครับผม แล้วก็สุ่มผลนะครับผม แจกผู้เล่นใหม่อีกสิบผลแล้วกันเนาะ ก็สำหรับเกาะนี้แจกไปสิบผลแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟกัน โอเค ก็ตอนนี้นะครับผมย้ายเซิร์ฟเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวขอไปสุ่มอีกสิบผลนะครับผม ชึบชึบชึบ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าผมจะได้ผลอะไรบ้างนะครับ อย่างมาคุยอะไรกัน <laughs> คุยอะไรกันไม่รู้ เดี๋ยวเรามาสุ่มผลปีศาจดีกว่า หนึ่งผล สองผล สามผล สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ น่าจะครบสิบผลละ อ่า <laughs> ผลล่องหนเอาไหม เอาผลล่องหนไหม เอาผลล่องหนไหม นาย แล้วก็ ผลยางเอาไหมผลยางเฮ้ยตกน้ำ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 เอาผลยางไหมนี่ ได้แล้วผลยางนะครับผม มีสองผลแล้ว โอเค <laughs> ใช้ผลยางเหรอผลยางไม่ดีหรอกใช้ผลไฟดีกว่า ผลไฟผลไฟเอาผลไฟไปใช้นี่ โอเค เรียบร้อย งอ ก็แจกไปแล้วนะครับผม กี่ผลละ <laughs> วันนี้มีผลไหม เอาผลอะไรเขาดี เอาผลยางให้แล้วกันนะครับ ชึบ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปแจกผลให้แบบเกาะแรกกันดีกว่านะครับไป โอเคก็เกาะแรกคนเยอะดีนะ เอาแจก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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  เดี๋ยวรีบแจกก่อนเดี๋ยวตาย รีบแจกก่อนเดี๋ยวตาย บางคนก็แบบ damage แรงมากท่านผู้ชม เอาไป เอาไปเอาไปเอาไป ชึบ เอ้ยเอ้ยเขาใช้ผลได้ใช้ผลได้ เอาเบคอนน้อยเจ้าเอาไปดิ เอ้ยอย่าตกน้ำนะ อย่าตกน้ำนะ โอเค อันนี้ผลล่องหนนะทิ้งน้ำไปนะครับ เกลือ แล้วก็ ผลยางหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วท่านผู้ชมโอเคก็เราแจกไปยี่สิบผลแล้วนี่ครับก็เดี๋ยวไปสุ่มอีกสิบผลแล้วกันนะครับแล้วก็ย้ายเซิร์ฟนะครับไปโอเคก็ตอนนี้นะครับผมย้ายเซิร์ฟมาแล้ว ชึบเดี๋ยวไปสุ่มอีกสิบผลนะครับ คนเกาะนี้อย่างเยอะเลย คนเกาะนี้อย่างเยอะเลยเดี๋ยวดูตังค์ก่อน สี่ล้านโอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า <laughs> หก เจ็ด แปด เฮ้ย เก้า สิบ โอเคมี เอฟ ซี เราด้วยเนี่ยครับผม เอาไปเอาไปเอาไป <laughs> เอาไปเอาไปเอาไป ไอ้ผลควันเราผลควันเราไอ้ไอ้ไอ้โอ้โหผลควันตกน้ำโอ้ผลควันตกน้ำ โอ้เสียดายของเสียดายของ เสียดายของมาก อ๋อ คนนี้เขามีผลสายฟ้าอยู่แล้วนะครับ อืม ผลล่องหนยังเยอะเลยอะ ผลล่องหน ผลล่องหน ผลยาง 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 <laughs> เอาผลยางไป ได้แต่ผลยาง ใช่ เอาไปผลยาง โอเค เดี๋ยวเราไปแจกเกาะเริ่มต้นกันดีกว่านะครับ เอาไปแจกที่เกาะเริ่มต้นกัน ชึบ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  โอเค เหลืออยู่สามผล เหลืออยู่สามผลนะครับ อ่ะ สโมกไป เอาสโมกไป เอาไหม เฮ้ย <laughs> สโมกไป แล้วก็มียางอีกคนหนึ่ง ผลยางอีกคนหนึ่ง แล้วก็มีผลสายฟ้าด้วย มีผลสายฟ้าด้วย อ๋อ ให้คนนี้แล้วกันเนอะ ไอ้ไอ้ ไอ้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  โอเค มีคนได้ไปแล้ว มีคนได้ไปแล้ว โอเค ก็ตอนนี้นะครับผม เราสุ่มแจกไปสามสิบผลแล้ว เหลือยี่สิบผลนะครับผมจะจบภารกิจเราเนอะมาเดี๋ยวขอย้ายเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ไปสุ่มอีกสิบผลนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสุ่มได้ผลอะไรบ้างนะครับ โอเค ก็เซิร์ฟนี้นะครับผมเป็นเซิร์ฟที่สี่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มอีกสิบผลไป มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะเกลือไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ย เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห สุ่มได้ผลสายฟ้ารัวๆเลยท่านผู้ชม ก็อันนี้ผลล่องหนนะครับ โยนทิ้งน้ำไป แล้วก็ ล่องหนโยนทิ้งน้ำไปนะครับ ล่องหนโยนทิ้งน้ำ โอ้ย รอบนี้ได้ดีเยอะท่านผู้ชม ได้ผลดีเยอะนะครับ รอบนี้ก็มีสายฟ้านะครับผม ผลได้ ผลไฟ สายฟ้า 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 แล้วก็สายฟ้าท่านผู้ชม โอ้ รอบนี้หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบนะครับผม อ่ะ แจกคนนี้ก่อนเลย รอบนี้ได้เยอะนี่ครับ เอาไหม อยู่ไหม โอ้ มีคนเขา หวดกันที่เกาะแรกนะครับ ไม่กล้าไปเลยอ่ะ ไม่กล้าไปเลยนี่ครับ นิ่งเหรอ นิ่งเหรอ โยนใส่ตัวเลยนะครับ อ่ะทำไมถึง อ่ะ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยแล้ว หวังว่าคงได้กินเนาะ เอ่อ เดี๋ยวเราไปแจกเกาะแรกกันต่อดีกว่านะครับ ชึบ โอเคมาแล้ว หวังว่าจะไม่โดนคิวนะ หวังว่าจะไม่โดนคิวนะ แจกไปหนึ่ง หนึ่งหน่วย คนนี้อยู่ไหม คนนี้อยู่ไหม ฝนตกจากฟ้า ฝนตกจากฟ้า เอาไปดิ สายโลเกียนะ สายโลเกียแล้วผลเนี้ย เอาไหม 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 เมินเหรอ เมินเหรอฮะ อย่าเมินสิ อย่าเมินสิ เอาไหม อ่ะ เอาไปแล้วนะครับ <laughs> ผลควัน ผลควัน ผลควันเมื่อกี้ผลควันเขาจะเก็บนะครับ เอานี่ มาผลสายฟ้านี่ โกโล โกโลเนี่ย ชึบ โอ้ มากันเยอะแล้ว มากันเยอะแล้ว คนไหนยังไม่ได้นะ มีคนไหนที่ยังไม่ได้ไหม คนนี้ยังไม่ได้ อืม มีคนใช้ผลสายฟ้าแล้ว จะเอาอะไรอีกเรา โอเค ได้แล้ว คนนี้ได้ผลสายฟ้าไปแล้วนะครับ กินเลย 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 อย่าถือโชว์ เดี๋ยวตายเด้อ เหลืออีกสองผลนะ เกาะนี้เราก็แจกกันหมดแล้ว นี่นี่คนนี้ คนนี้ยังไม่มี เอาผลนี้ให้เขาดีกว่า คนนี้น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ นี่ ไอ้ไอ้ไอ้ เฮ้ย นี่ผู้เล่นใหม่ปะ คนนี้ปะ เอ้า คนนี้เอาไปอีกแล้ว จะเดินตามมาทำไม เอาผลได้หาย ผลได้หาย โอเค ก็หมดแล้ว ผลวิสาหมดกระเป๋าแล้วนะครับ ก็เหลือสุ่มอีกสิบผลนะครับ ก็จะครบห้าสิบผลนะ ตามเป้าที่เราตั้งไว้นะครับผม ไป เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟนะครับ แล้วก็เอาไปแจกเด็กกันต่อนะครับ โอเคครับผมก็เซิร์ฟนี้นะครับ เป็นเซิร์ฟที่ห้าของเราเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรบ้างนะ อีกสิบผลนะครับ นับผิดปะ <laughs> สี่สิบหรือห้าสิบนะ ชึบชึบชึบ อ่า เรามีห้าสิบล้านใช่ไหมครับ อันนี้ต้องเป็นเซิร์ฟที่สี่ป่ะ ใช่ป่ะ อันนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟที่สี่ของเรานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เดี๋ยวสิ เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ สิบแล้วนะครับผม อ่ะ น่าจะเป็นเซิร์ฟที่สี่ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟที่สี่ สงสัยเราจะจำผิดนะครับผม เอาสโมกไป สายโลเกีย เอาผลเอาผลล่องหนโยนทิ้งน้ำนะครับ เอ่อล่องหนเอาโยนทิ้งน้ำให้หมด ชึบ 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 แล้วก็ผลยาง ผลยางผลยางเฮ้ยน้ำผลสั่นสะเทือน อ๋อพลังสั่นสะเทือนเหรอหรือผลสั่นสะเทือนเนี่ย มีใครเอาผลยางไหม อ๋อคนที่ใช้ผลไฟอยู่แล้วนะครับ ไม่มีใครเอาผลยางเหรอ อ่ะผลยางผลยาง เกิดจะมีคนเอานะครับ รอบนี้ได้ผลสายฟ้ารอบเดียวเองอะค่ะท่านผู้ชม รอบนี้ได้ผลสายฟ้ารอบเดียวเองอะ รอบนี้อย่างเกลือเลยนะครับ รอบนี้อย่างเกลือเลยอะ แจกที่เกาะนี้ไปให้หมดเลยแล้วกันเนอะ รอบนี้แจกที่เกาะนี้ไปให้หมดเลยแล้วกันเนอะ เอามีคนได้ไปแล้วนะครับ โอเคโอเคก็ จบไปสี่สิบผลแล้วใช่ไหม น่าจะสี่สิบแหละเพราะว่ามันตันห้าสิบล้านใช่ไหมเราสุ่มไปยี่สิบล้านนะครับผมก็คือสี่สิบผลโอเคถูกแล้ว ก็เหลืออีกสิบผลนะครับผมเหลืออีกสิบผลสุดท้ายนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะเกลือหรือเปล่านะครับแต่เซิร์ฟที่สามเนี่ยเมื่อกี้แบบได้แต่ผลสายฟ้ารัวๆเลยนะครับไปเดี๋ยวย้ายเซิร์ฟสุดท้ายกันนะครับ โอเคครับผมก็เซิร์ฟนี้นะครับผมเป็นเซิร์ฟสุดท้ายของเราเนอะ ก็เดี๋ยวไปสุ่มอีกสิบผลนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเกลือหรือเปล่านะ ชึบชึบรอบเมื่อกี้เกลือมากเลยท่านผู้ชม <laughs> สุ่มได้ผลสายฟ้ามาแค่ผลเดียวเองนะครับ ชึบ ชึบ มาอีกสิบผลสุดท้าย หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบนะครับผมโอ้โหผลสายฟ้ารัวๆรอบนี้ท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเราทิ้งผลล่องหนก่อนละกันเนาะ ชื่อ ล่องหนผลเดียวท่านผู้ชม เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะดันตกน้ำเหรอจะดันตกน้ำเหรอ เอาไหมผลยาง ผลยาง ผลยาง อ๋อคนนี้ก็มีผลยางเหรอครับอ๋อก็มีผลไฟอยู่แล้วเขามีผลไฟอยู่แล้ว เออคนนี้ถือผลล่องหนทำไม เอาผลยางไป เอาผลยางไป เอฟ ซี ครับผมเจอ เอฟ ซี อีกแล้วเนี่ยครับ เอฟ ซี เยอะจังเรา ครับผม ไป ชึบ เอาคนนี้ก็ผลยางนะครับ อ่ะเอาผลยางไป แจกไป <laughs> มีแต่ผลวิสาทมีแต่ผลวิสาท อืม ผลได้ไป แจกผลได้ไป มีใครเอาผลได้บ้าง <laughs> เอาผลได้ไป เอาผลได้ไป โอเค เอาผลสายฟ้าไปผลสายฟ้าไป เอ้า คนนี้เอาผลสายฟ้าไปแล้ว อ่ะ โอเค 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 ยินดีด้วย ยินดีด้วย ยินดีด้วยนะครับ ไป เหลืออีกผลหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปแจกอีกเกาะนู้นแล้วกันเนาะ ชึบชึบชึบ รอบนี้ก็ไม่เกลือนะครับ รอบนี้โอเคเลยนะครับ กูดเลยแหละ โอ้ แต่เกาะนู้นคนเยอะมากเลยอะ ผลสายฟ้าผลเดียวไม่พอแจกนะครับ ก็ ใครดวงดีก็เอาไปแล้วกันเนาะ ชึบ ใครดวงดีก็เอาไปแล้วกันเนาะ อ่ะ โยนไว้ตรงนี้นี่ครับผม เห็นเหมือนกันไหมอ่ะ คนนี้เอาเข้าเข้าไปเอาแล้วนะครับ คนนี้เอาไปแล้ว โอเค ก็จบแล้วสำหรับภารกิจนะครับผม สุ่มผลปีศาจห้าสิบผลนะครับ แจกผู้เล่นใหม่เนี่ยฮะ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่จากทางช่องเราด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
I feel no.